ซีล่าอยู่ที่ New Zealand อยากจะแชร์เรื่องราวอาหาร แฟชั่น และ Travel โอเค let's go ตอนนี้เป็นหน้าหนาวที่ New Zealand ซีล่าจะพาทุกคนไปเที่ยวโรงแรมเก่าแก่อายุมากกว่า100 ปี ขับรถจาก Auckland ประมาณ 5 ชั่วโมง เป็นโรงแรมยอดนิยมของคนที่นี่มาเล่นสกีในฤดูหนาว ซีล่าขอโทษทุกคนด้วยที่เสียงในคลิปจะไม่ค่อยได้ยิน เพราะว่าเป็นหวัดเสียงไม่ค่อยมีในระหว่างการถ่ายทำ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาพักกันที่โรงแรมเก่าแก่อายุมากกว่า 134 ปีนะคะที่Chateau Tongariro Hotel นะคะ เรา book ห้องไว้คืนละ 450 เหรียญก็ประมาณ 10,000 บาทไทยนะคะ จะโชว์ข้างในให้ดูนะคะว่าแต่ละห้องเป็นยังไง อันนี้ก็คือถ้าตามเข้ามาเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือห้องทานอาหารนะคะ เราก็จะเวลาเขาก็จะมีผิงเตาไฟตรงนี้นะคะมันตรงนี้ เราก็จะไว้ใช้ทานอาหารนะคะ ตอนกลางวันตอนกลางคืนนะคะ และถัดไปอีกห้องหนึ่งนะคะ จะพามาดูส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นล็อบบี้ของโรงแรมและถ้าข้างหลังข้างนั้นนะคะ ก็จะเป็นที่ไฮทีนะคะ จิบน้ำชา ตามมาดูข้างบนนะคะนี่นะคะ จิบน้ำชาไฮทีเป็นที่นิยมกันนะคะ แล้วก็จะมีวิวตอนนี้ฝนตกมันก็จะมืดๆหน่อยเนี่ยนะคะวิว แล้วค่ะถ้าไปข้างหลังนะคะ จะเห็นข้างหลัง จะตกแต่งที่นี่ไว้อย่างสวยงามนะคะ เป็นแบบเหมือนแบบสมัยก่อนที่แบบโรงแรม100 กว่าปี แล้วเขาก็ตกแต่งรีโนเวทจนมาเป็นปัจจุบันนี้นะคะ ตามมานะคะ และอันนี้ทางนี้นะคะก็จะเป็นเปียโนกลางคืนก็จะเล่นเปียโนพิเศษกว่านั้นนะคะแดเนียลก็จะเล่นเปียโนให้ทุกคนได้ฟังดูนะคะ โอเค แล้วถ้าไปอีกทางหนึ่งนะคะ ตามมานะคะ ที่นี่เป็นโรงแรมเก่าจะมีแบบเครื่องทำความร้อนก็จะเป็นอยู่แค่ตรงนี้ แบบสมัยก่อน นะคะแล้วถ้าไปข้างๆศิลาก็จะเป็น สนุกเกอร์นะคะที่นี่สนุกเกอร์ อันนี้ก็สนุกเกอร์ แล้วถ้าตามศิลามาอีกนะคะ อันนี้ ส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นที่ทานอาหารเช้า เราเดี๋ยวศิลาจะพาไปทานอาหารเช้านะคะในวันต่อไปและถ้ามาทางขวามือนะคะ ก็จะเป็น อีกห้องหนึ่ง ตามมาดูซิว่าเป็นอะไร คืออะไรเอ่ย ก็เหมือนแบบเป็นห้องจัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะพิเศษ ของที่นี่ก็คือมันจะเป็นมีทีวีไม่ใช่ทีวีสิมีโรงหนังมีที่ซาวน่ามีสระน้ำเราจะไปดูนะคะโอเค เราก็เดินมาถึงแล้วนี่นะคะแล้วศิลาจะโชว์ว่าข้างในห้องเป็นยังไงค่ะตามมาเลยค่ะ ศิลานะคะก็มาเดินมาจนถึง ห้องแล้วนะคะที่เราจะอยู่กันคืนนี้ห้องราคา 450 เหรียญก็ประมาณ 10,000 บาทไทยตามมาดูนะคะว่าห้องที่นี่ที่โรงแรม Chateau Tongariro Hotel นี้คือโรงแรมเก่าแก่อายุมากกว่า100 ปีเป็นยังไงห้องราคา 10,000 บาทตามเข้ามาเลยค่ะ อันนี้ก็คือเตียงนะคะ แล้วตอนเราเช็คอินเขาก็จะให้ถุงเป็นเหมือน gift set ก็จะมีประวัติของโรงแรมนี้ ที่มีมาตั้งแต่100 กว่าปี เลยนะคะแล้วเขาก็จะมี hand cream มาให้ แล้วก็มีช็อกโกแลต แล้วก็ Wi-Fi และนี่ก็เป็น magnet ติดตู้เย็น อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเตียงแล้วก็ทีวีตู้เย็นนะคะแล้วก็ จะเป็นมินิบาร์อยู่ตรงนี้ ที่เขาจะมีเปิดออกมาเขาก็จะมี แก้วมี คาเฟ่มีกาแฟอะไรให้เรานะคะ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะเราไปพาไปดูห้องน้ำกัน over there toilet แล้วถ้าตามซีรามาทางนี้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็คือ ห้องน้ำที่นี่เขาก็จะมีอันนี้เราก็มีอ่างอาบน้ำให้ แล้วก็มีเป็นพวกแชมพูที่นี่เขาใช้แบรนด์อย่างดีนะคะเอลมิส เป็นแชมพูยาสระผมเอลมิสคือแบรนด์ที่ดี นี่แหละค่ะคือส่วนของห้องน้ำ แล้วซีราจะพาทุกคนไปดูแต่ละส่วนของโรงแรมมี โรงหนังมีอะไรต่างหากให้ด้วยส่วน เป็นแบบพูลอะไรแล้วตามมานะคะ โอเค เราก็มาอยู่กันในส่วนของ โรงหนังของที่เราในโรงแรมนะคะ มันก็จะเป็นหนังแต่ละเรื่องแต่ละรอบ เราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในเป็นไงตามมาเลยค่ะ และถ้าเราเดินมาทางนี้นะคะ เขาก็จะมีส่วนของเด็กเล่นนะคะ เป็นแบบตู้เป็นที่เล่นของเด็ก เหมาะสำหรับครอบครัวมีลูกเล็กมีเด็กก็ถึงจะมาเล่นกันส่วนนี้นะคะ ถ้าตามมาทางห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนสระว่ายน้ำแล้วก็ซาวน่า เราจะมาดูกันนะคะก็คือสระว่ายน้ำ ตามมุมนะคะ และถ้าไปอีกทางหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสระ มันจะมีแต่ละห้องแต่ละแบบให้เรา เล่นกันเราก็จะเป็นตามเข้ามาข้างในก็จะเป็นซาวน่าและทางนี้ก็จะเป็นเหมือน หินนะคะ stone เห็นไหมเอ่ยตรงนี้นะคะ stone
คลิปวิดีโอยังไม่จบนะคะ มีตอนต่อที่ 2 จะรีวิวในส่วนของอาหาร และจะพาทุกคนไปเล่นหิมะ แล้วพบกันตอนที่ 2 นะคะ บาย